ครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบนะฮะทดสอบ ทดสอบการใช้กล้อง <laughs> ไม่ใช่กล้องครับบันทึกการเอ่อ บันทึกเอ่อ โทรศัพท์นะครับเป็นการทดลองทดสอบดูนะครับผมขาตั้งอ่าซึ่งสั่งซื้อมา จาก Lazada นะครับผม ขายึด โทรศัพท์ สำหรับติดที่หน้ารถ <laughs> ครับผมฮะตอนนี้ก็ ออกจากซอย อรุณภูลศิลป์นะฮะห้องบันทึกเสียงร่มเกล้าสตูดิโอสตูดิโอนะครับ ของอาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์ก็เดินทาง กลับบ้านครับ <laughs> พอดีมาธุระ นิดนึง ครับก็ไม่ได้แวะไหนฮะก็ป้องกัน safety ตัวเอง ครับก็ขอ บรรยายไว้ครับผมฮะกับผลงานเพลงที่ จะเปิด ทดลองฟังดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมฮะเป็นเพลงใหม่ซึ่ง โอ้ ตอนนี้รถเยอะมาก ครับผมฮะ ได้จังหวะ เลี้ยวพอดี <laughs> คู่ขนานมอเตอร์เวย์ครับผมฮะ ทางหลวงหมายเลขเก้านะครับผมฮะ ก็มุ่งหน้านู่นแหละครับ ไปทางถนนเอ่อ รามอินทรานะ <laughs> ครับผมฮะ ก็เป็นการทดสอบนะครับการทดสอบการทดสอบ แล้วก็เดี๋ยวจะลองให้ฟังเพลงที่ไปไกด์ไว้นะครับผมเป็นเพลงผลงานเพลงใหม่ ครับผมฮะ ลองฟังดูครับผมฮะ แอบรักสาวทุ่งฝนฮะ จิตใจปอนปอนกลับมาซ่อนสู่ความมองมน สุดอายเหลือทน แอบรักคนเขามีคู่ซ้อน สบตายุพิน ทอดกฐินเมื่อปลายปีก่อน กามเทพยิงซ้อนเหมือนโดนตอนย้อนคืนกลับไป ใจน้องอ่อนซ้อนติดล็อกกลอนที่เลยสับสน คิดถึงหน้ามนสาวทุ่งฝนจังหวั ดอุดร ตอนนี้สิ้นหวัง ต้องแพ้ทางคนเขามาก่อน หนุ่มเมืองอุดร คอยออดอ้อนหยอกเย้าเอาใจ บ้านพี่อยู่ไกลมอบหัวใจให้เธอเต็มร้อย กราบพระธาตุน้อยช่วยเชื่อมโยงตรงใจสองเรา หากพี่มีบุญ เกื้อกูลหนุนนำไปกับเจ้า วันใดขาดเขา ขอแทรกเข้าเฝ้าคอยปลอบใจ ส่งใจพรพรไปอุดรอำเภอทุ่งฝน ห่างไกลสุดพ้นช่อดอกไม้หัวใจส่งถึง งานบุญปีนี้เจอคนดีขอใจเพียงครึ่ง คนตาหวานซึ้งขอที่พึ่งหัวใจ หน่อยนะ
ครับ เป็นผลงานเพลงใหม่ของสพลวัฒน์ฮะที่มาร้องไกด์เอาไว้นะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวโควิดหายก็จะได้ร้องบันทึกเสียงจริงฮะ
บ้านพี่อยู่ไกลมอบหัวใจให้เธอเต็มร้อย กราบพระธาตุน้อยช่วยเชื่อมโยงตรงใจสองเรา หากพี่มีบุญ เกื้อกูลหนุนนำไปกับเจ้า วันใดขาดเขา ขอแทรกเข้าเฝ้าคอยปลอบใจ ส่งใจพรพรไปอุดรอำเภอทุ่งฝน ห่างไกลสุดพ้นช่อดอกไม้หัวใจส่งถึง งานบุญปีนี้เจอคนดีขอใจเพียงครึ่ง คนตาหวานซึ้งขอที่พึ่งหัวใจ หน่อยนะ
ครับผมก็เป็นไกด์เพลงนะฮะเออเพิ่งแต่งเสร็จใหม่ๆฮะ ครับผมฮะ
เพลงนี้ ชื่อเพลงน้ำโขงเชื่อมใจนะครับ
ครับผมอีกเพลงหนึ่งน้ำโขงเชื่อมใจฮะ
ขอขึ้นต้นด้วยเสียงแคนนะฮะเสียงแคนเบาๆก่อนขอเดินเดินแคนก่อนนะครับ น้ำ